หนุ่มหล่อคนนี้นะฮะหนุ่มหล่อคนนี้นะครับอ่าครับคือนะฮะเอ๊ะเพราะอะไรนะครับเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จอ่า นะฮะเขาระดับด็อกเตอร์จึงตัดสินใจลุยธุรกิจ A4S นะครับนี่ท่านจบมาสองปริญญาโทนะฮะปริญญาโทด้านของรัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็ด้านความมั่นคงนะฮะ นะครับแล้วจบปริญญาเอกด้วยแนวด้านนวัตกรรมความเป็นผู้นำนะฮะนะครับโอ้โหแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย นอกจากมีธุรกิจจุดพักรถทัวร์แล้วในโคราชที่เก่าแก่และลูกค้ามากมายก่ายกองนี่ครับก็ยังเป็นอาจารย์นะฮะสอนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า lecturer เนาะภาษาอังกฤษนะฮะ ระดับปริญญาเอกนะครับที่คณะรัฐศาสตร์นะมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพด้วยนะนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับวันนี้ท่านจะโชคดีมากครับที่ได้พบกับผู้มีประสบการณ์ในไกลถึง สิบแปด ปีเติบโตมาแล้วหลายประเทศทั่วโลกครับต้อนรับนะฮะดรสิปปภาส โรจนวสุธรครับนี่ครับดรครับ
ครับก็สวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ แนะนำตัวนะครับ อ่าครับชื่ออ่าดรสิปปภาส โรจนวสุธรนะครับหรือชื่อชื่อหนึ่งนะครับอ่าก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ก็อ่า ตอนนี้นะครับก็อยู่กับบริษัท A โฟร์ เอส มานะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่ เจ็ดแล้วนะครับอ่าก็ อ่าได้เข้ามา ในช่วงอ่าเจ็ดปีที่แล้วนะครับที่ อ่าโดยการแนะนำนะครับของอ่าท่าน เอ วี พี นะครับนารินีกมลสุวรรณนะครับก็กดหนึ่ง สอง สามให้ท่านหน่อยนะครับเพื่อเป็นผู้แนะนำนะครับ
อ่า ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
โอเคครับก็ ตอนนี้นะครับหนึ่งก็ได้มี ได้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 สายงานนะครับก็จะมี อัพนะครับโค้ช เอส วี พี มีสุขนะครับแล้วก็โค้ชไพศักดิ์นะครับแล้วก็จะมีโค้ชตุ๊กโค้ชนุ้ยนะครับ เอส วี พี โค้ชตุ๊กโค้ชก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ได้ให้ความรู้นะครับ แล้วก็ ซี อี โอ ของเรานะครับท่านประธานนะครับก็ขอบคุณท่านประธานด้วยนะครับแล้วก็ ซี เอฟ โอ มุกดาด้วยนะครับอ่าก็ จริงๆแล้วนะครับหนึ่งเองก็ได้เข้ามาสู่วงการแล้วกันนะครับได้ได้ได้เข้ามาสู่วงการนี้นะครับก็เมื่อสักสิบแปดปีที่แล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าอายุเท่าไหร่แล้ว <laughs> แป๊บเดียวนะครับ
เอารถเพิ่งเพิ่งครบแต่ยี่สิบวันก่อนนะ
<laughs> ครับก็ได้ได้เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายนะครับก็จริงๆตัวแรกของหนึ่งนะครับก็ก็ก็จะมี น้าชายมาแนะนำก่อนนะครับแล้วก็ จากนั้นมานะครับก็ได้เข้ามานะครับเพียงไม่กี่เดือนนะครับก็ได้มาเจอท่านประธานของเรานั่นเองนะครับอยู่กับบริษัท เอ เจ Enterprise นะครับเมื่อสักประมาณปีห้าสิบ นะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ด้านเครือข่ายเลยนะครับแต่ก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับอ่าก็ สามารถที่จะ qualify กองทุนรถเบนซ์นะครับหนึ่งก็จะได้รถเบนซ์คนคนแรกของภาคอีสานนะขณะนั้นก็จะมีโปรไฟล์นะครับแล้วก็ ประสบความสำเร็จคนที่สิบเอ็ดของประเทศไทยยังจำได้นะครับก็จะอยู่ใน หนังสือพิมพ์ <laughs> ยุคนั้นยังไม่มี Facebook ยังไม่มีโซเชียลเท่ายุคนี้ใช่ไหมครับอ่า
โอ้โหนี่เรานึกเราก็เลยบอกว่าเราอยู่ในยุคโบราณนะฮะจะเรื่องฮะ
ยุคเทปซีดี นะครับยังมีซีดีอยู่เลยนะครับแล้วซีดีขายดีมากอ่านะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่อ่าได้เข้าได้ได้ สัมผัสท่านประธานในในในช่วงนั้นนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับได้ เดินทางนะครับไปที่อเมริกานะครับถึงสามปีซ้อนนะครับแล้วก็เริ่มจาก ได้ท่องเที่ยวด้วยนะครับก็จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับผมบอกเลยครับว่า หนึ่งเองนะครับเป็นคนนครราชสีมานะครับคุณเลยโคราชนั่นแหละนะครับอ่าน่าจะเหมือนโคเรียแต่จริงๆเป็นคนโคราชนะครับอันนี้ล้อเล่นนะครับอ่าก็มี กิจการนะครับเป็นที่พักรถของคุณแม่นะครับก็อันนี้เป็นลูกน้อง <laughs> นะครับก็ช่วยช่วยช่วยงานนะครับก็ เมื่อก่อนก็จะเห็นนะครับว่าเราต้องเอาของเข้านั่งเฝ้าร้านนะครับแล้วก็จะเหนื่อยตลอดเวลานะครับอันนี้ก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่คิดว่า ต้องเป็น เขาเรียกว่า ถ้าเหงื่อเหงื่อไม่ออกอ่ะเราคงไม่ได้เงินนะครับ อ่าก็เลยก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นงาน active ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จักคำว่า active passive นะครับแต่ว่าคิดว่าต้องทำงานแบบนี้แหละถึงจะได้เงินนะครับก็เป็นเด็กขยันช่วยงานนะครับอ่าคุณแม่มาตลอดนะครับแล้วก็ในที่สุดพอมาเจอเครือข่ายนะครับ อ่าก็มารู้จักคำว่าเงินสี่ด้านนะครับงานสี่ประเภทแล้วก็ passive income นะครับก็เลยเข้ามานะครับที่ที่จะเรียนรู้ศึกษาหนึ่งก็ทำตามระบบนะครับ ต้องย้อนกลับไปนะพี่นะว่าว่าในในช่วงนั้นนะครับ เนื่องจาก สมัยก่อนนะครับหนึ่งก็ต้องหนึ่งก็ต้องขอนะครับขึ้นรถทัวร์จากที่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 ร้านนะครับแล้วมาเช้าที่หมอชิด
อืม
แล้วก็มาล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ค่อยเข้าโรงแรมอโนมา
โอ้ อ๋อ
แล้วก็กลับอย่างนี้เลยนะครับคือ
ถึงในจังหวะที่ตอนเอเจลเนี่ยอ๋อพี่ไม่ทราบนะว่าหนึ่งต้องลำบากนั่งรถนี้ใช่ไหมโอ้โห
ต้องลำบากอย่างนั้นเลย ครับไม่เพราะว่าที่บ้านก็ไม่ให้ขับรถมาด้วยแล้วก็เราก็ยังขับรถไม่เป็นแบบไม่แข็งอะไรเงี้ยครับพี่
ครับ อ๋อโหอันนั้นเราพูดถึงอดีตเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะฮะ
ครับ พูดถึงอดีต
เท่าไหร่นะสิบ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 แปดปีที่แล้วนะโอ้โห
สิบแปดปี ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าแต่ว่า
ตอนนั้นเรียกว่าอ่าอาจารย์นหนึ่งก็ยังละอ่อนละอ่อนเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นเท่าไหร่ฮะเนี่ยประมาณสามสิบหรือก่อนสักเล็กน้อย
ตอนนั้นยี่ยี่สิบ
ยี่สิบปลายๆเนาะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดโอ้ยี่สิบแปดนะครับโอ้โหครับครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ตอนนี้บวก
ตอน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 นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ
หลักสี่แล้วครับ
สามสามสามเจ็ด
หลักสี่หลักสี่ใกล้
สามสอง โอเค
ครับแล้วจากนั้นมานะครับถึงเองก็ต้องบอกว่าได้ได้เข้ามานะครับสู่วงการนะครับแล้วก็ตั้งใจทำนะครับก็ก็ต้องบอกว่า ลุยกับพี่นิ้งนะครับก็เห็นฝีมือนะครับแล้วก็เรื่องของระบบ นะครับที่ชัดเจนมากๆนะครับแล้วหนึ่งมองว่าตอนนี้นะครับ เรามี ซี อี โอ นะครับที่ อ่าเขาเรียกว่าเป็นอินเตอร์ขนาดนี้แล้วนะครับเราอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับแล้วยิ่งตอนนี้เรายิ่งทำไปถึงแอฟริกาด้วยนะครับแล้วก็ในอนาคตนี่หนึ่งมองว่าเรา worldwide นะครับทั่วโลกแน่นอนนะครับก็เคยเห็นมาแล้วบรรยากาศแบบนั้นเรารู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะครับที่ที่เราเนี่ยได้ไปสัมผัสงานฟังก์ชันใหญ่ๆนะครับก็เชื่อมั่นนะครับว่า งานในครั้งหน้านะครับอาจจะมีก่อนปีหน้าไม่ไม่แน่ใจนะพี่เองนะนะครับเราอาจจะได้ เจอบรรยากาศเออรอบรอบที่เราไม่ได้มานะครับก็เนื่องเนื่องจาก <laughs> อะไร
อ๋อแผ่นดินไหว
นะครับแต่เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่พอเกิดเหตุการณ์ก็
นะครับ ตกใจนะฮะตายแล้วโดนแผ่นดินไหว
อ่า ไม่ครับแม่ไม่ให้
ตกใจ
ครับก็ก็เลยไม่ได้ไม่ได้มาแต่ว่าเห็นบรรยากาศก็ยอมรับนะครับว่าโอ้ผู้นำทุกท่านนี้หนึ่งชื่นชมมากๆเลยนะครับที่เรายอดเยี่ยมนะครับก็เคยเห็นบรรยากาศแบบนั้นมานะครับใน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 ระดับอินเตอร์มาแล้วหนึ่งก็เชื่อว่าทางใน เอ โฟร์ เอส เรานะครับก็เป็นแบบนั้นได้จริงๆนะครับแล้วก็ ทุกคนเนี่ยจะสามารถที่จะเติบโตนะครับไปได้ไปได้ทั่วโลกแน่นอนนะครับอ่าคราวนี้ก็ย้อนกลับมานะครับอ่าที่ที่ที่ร้านนะครับเราก็ ทำงานทำงานหนักนะครับ
อืม
แต่วันนี้หนึ่งอยากจะบอกครับว่าอยากให้ทุกคนนะครับเลือกที่จะโฟกัสนะครับอ่างานบางทีนะครับงานงานบางอย่างนะครับเราจะต้องไปค้นหานะครับอย่างเช่นอิสรภาพทางด้านการเงินสิบปี
อืม
อิสรภาพอิสรภาพทางด้านเวลาอีกสักสิบปีแล้วกัน
อืม
เราจะรู้ว่ามันมีจริงหรือไม่จริงใช่ไหมครับแต่วันนี้นะครับคุณฟัง ไลฟ์กับท่านประธานกับ หนึ่งจบเนี่ยท่านอาจจะประหยัดเวลาไปยี่สิบปีนะครับแต่ขอให้ทุกคนเนี่ยก็คือโฟกัสครับพี่ก็คือโฟกัสนะครับในในสิ่งที่เราลงลงมือทำนะครับ
อืม
ตอนนี้นะครับโอกาสเราเห็นแล้วนะครับว่า เราสามารถทำระดับ global นะครับระดับ worldwide นะครับได้ทั่วโลกแล้วเนี่ยนะครับเราโฟกัสอย่างเดียวครับว่าเราเนี่ยนะครับจะทำยังไงนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับก็คือต้องเดินตามระบบ นะครับระบบที่ท่านประธานนะครับได้ ได้ได้วางแผนไว้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับพี่นิ้งพิสูจน์มาแล้วว่าพี่นิ้งสามารถเป็น quadruple diamond คนแรกของโลกได้ นะครับ หนึ่งก็เชื่อมั่นว่าวันนี้นะครับทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นแบบท่านประธานนะครับที่มีคอนเซปต์ใช่ไหมไม่มีใครเข้าใจคุณเท่ากับคนที่เคยเป็นคุณมาก่อนนะครับ ก็เลยเชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนเนี่ยอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วนะครับขอให้ลงมือทำนะครับแล้วก็โฟกัสนะครับวันนี้ตัวเองเองนะครับก็ต้องบอกอย่างว่า พอเราเราเราไปได้ระดับหนึ่งนะครับ เราก็อยากพัฒนาตัวเองนะครับ การไปเรียนปริญญาเอกของหนึ่งเนี่ยก็คือเรา ไปเรียนภายหลังนะครับก็คือมาเรียนตอนเมื่อสักสิบปีที่แล้ว <laughs> นะครับอ่าแล้วก็แล้วก็ต้องบอกว่าทุกๆคนนะครับก็ก็ก็สามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่ไม่สามารถที่คือคนเราอ่ะไม่อย่าอย่าหยุดพัฒนาเนาะไม่ว่าจะเป็นคอร์สอะไรต่างๆนะครับที่บริษัทมีระบบมีนะครับ Unlock the World หรืออะไรก็ตามนะครับเราพาตัวเองเข้ามาสู่ระบบนะครับอ่าแล้วก็วันนี้นะครับก็คือ อ่าทำไมวันนี้คนถึงรวย นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเขาทำเขาสะสมเงินมาแล้วระยะหนึ่งใช่ไม่ใช่นะครับวันนี้ทำไม เอส วี พี ตุ๊ก เอส วี พี นุ้ยหรือ เอส วี พี สุขหรือดรเคดรเพชรนะครับถึงได้เป็น เอส วี พี เนาะเพราะว่าท่านก็สะสมองค์กรมาแล้วระยะหนึ่งนะครับวันนี้หนึ่งเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าทุกคนวันนี้นะครับค่อยๆสะสมนะครับ small win ครับทำทุกๆวันสะสมความสำเร็จไปเรื่อยๆนะครับทุกๆคนก็จะสามารถที่จะสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่
อืม
นะครับเหมือนรุ่นพี่ นะครับที่อยู่ใน เอ โฟร์ เอส มาก่อนวันนี้เราอยากเป็นมนุษย์เงินแสนเงินล้านนะครับเราก็ต้องดูนะครับว่ารุ่นพี่เราอ่ะเขาทำอย่างไรเขาสร้างองค์กรยังไงเขาเติบโตอย่างไรนะครับไม่เถียงไม่ถามนะครับแล้วก็ทำตามอย่างเดียว ปากเปิดตลาดเปิดนะครับแล้ววันนี้ที่ได้มีโอกาสมานั่งกับท่านประธานนะครับในไลฟ์นี้ก็เป็นเรื่องที่เรานัดกันด่วนมากๆเลยนะครับก็คือหนึ่งเองครับก็มี เคสนะครับของทาง แอฟริกานะครับซึ่งมาจาก สามประเทศเลยนะครับก็ไม่ก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเหมือนกันนะครับมาจากแคเมรูนมาจากไลบีเรียนะครับแล้วก็อีกประเทศหนึ่งอะไรพี่
อิลิเทเลียอะไรอย่างเอิเทเลีย
เอริเทเรียยังยังพูดไม่ถูกกันนะครับอ่านะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็
ครับ
ปิดสมัครทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตื่นเต้นก็ต้องขอบคุณท่านประธานด้วยนะครับ
อืม กดหมายเลขสามสามสามเลยครับสมัครใหม่เอี่ยมสามคนนะฮะเรียกว่ามีไลบีเรียสองท่านแล้วก็อิตาเลียอีกหนึ่งท่านเนาะ
ครับผม ครับแล้วก็แคเมรูน
แคเมรูนด้วยโอ้โหครับโอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ใช่ครับ โอเคครับ ก็หนึ่งก็เลยก็เลยอยากจะบอกงี้ครับว่าวันนี้ครับปากเปิดตลาดเปิดจริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆหนึ่งก็ไม่ได้รู้จักเขามาก่อนนะครับ
อ๋อเหรอฮะไม่ได้จากเขามาก่อนเหรออ่ารู้รู้จักได้ไงฮะเชิญเชิญเชิญ
ไม่รู้จักเลย ก็คืออ่าพอดีนะครับหลานหนึ่งเนี่ยเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกเขา
อืม อ๋อหลานไปไปไปส่งหลานรับหลานใช่ไหม
ครับ อ่าไปไป congratulation เรื่องการเรียนจบอนุบาล
อ๋อ ไปยินดีกับหลานที่จบอนุบาล
ด้วยกันร้าน ใช่ครับ
แล้วเมื่อเจอผู้ปกครองคนนี้อ๋อแล้วแล้วยังไงฮะพอเห็นปุ๊บทักไงทักไงทักไง
ใช่แล้วก็ทัก ก็ทัก ก็ทักว่าลูกเขาเป็นลูกครึ่งประเทศอะไร
อ่า
ใช่ครับ
โอเคเออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เขาก็บอกว่าเป็นลูกครึ่งแคเมรูน
โอเค
อ่าหนึ่งก็เลยหา topic ในการคุยเห็นไหมครับว่าหนึ่งก็ส่งสินค้าไปแคเมรูน
อ่า
อ่าเผื่อเราได้เจออะไรเงี้ยครับเรื่องของชิปปิ้งอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้ contact แฟนเขามานะครับ
อ๋อหมายถึงว่าอ่าไป อะไรนะไปแจ้งเขาว่าหนึ่งจะต้องมีโปรเจกต์ส่งครับไปยังประเทศคาเมรูน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคโอเคน่าสนใจแล้วก็สุดท้ายก็เลยอะไรมีจุดเชื่อมว่าเถอะจุดเชื่อมถ้าเราไม่มีอะไรเลยเชื่อมก็มันก็ดูก็ต้องผ่านไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่
น่าสนใจนะครับจำไว้นะจุดนี้ดีมากนะครับนะครับ
ครับหนึ่งก็หนึ่งก็เลยใช้ใช้วิธีการนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ก็ก็ถ้าประเมินนะครับก็ต้องขอบคุณโค้ชมีสุขด้วยในวันนั้นก็เขาก็เข้ามาเจอให้นะครับก็เลยบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับอยู่จะทุกคนนะครับถ้าถ้าวันนี้เรานะครับไม่วางแผนนะครับอ่าทำควบคู่กันไปนะครับงาน
ครับ
Active นะครับก็เป็นงานที่ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีเนาะนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้คุณเจอเครื่องมือนะครับที่ชื่อ เอ โฟร์ เอส แล้วนะครับเป็น Passive ได้นะครับเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับวันนี้เราทำควบคู่กันไปนะครับวันนี้มีคอร์สอะไรนะครับมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรที่จะมีรายได้เพิ่มนะครับอ่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับที่เราจะสามารถที่จะสร้าง สินทรัพย์เนาะนะครับในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะมีสินทรัพย์ในอนาคตนะครับงานอ่า active หนึ่งเห็นอย่างหนึ่งเลยเนาะนะครับว่า ถ้าเรานะครับหยุดเมื่อไหร่รายได้เราหยุดทันที นะครับอ่าแล้วก็ถ้าถ้าที่ร้านหนึ่งหยุดขายนะครับเงินก็ไม่เข้าจริงไหมครับแต่วันนี้หนึ่งเชื่อมั่นนะครับว่าอ่าในไลฟ์หลายๆคนที่กำลังฟังซูมอยู่วันนี้นะครับ อ่าเคยเคยรับมาแล้วครับพี่นิ้งว่า
อืม
วันนี้นะครับหยุดแต่รายได้ไม่หยุด
อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็น residual income หรือ passive income จริงๆนะครับ
ครับ ครับ
อ่านะครับแล้วก็ อ่าตัวหนึ่งเองตอนนี้นะครับก็อ่าได้คือคือที่ไปที่ได้ได้รับไปเป็นอาจารย์วันนี้นะครับก็อ่าก็ถือว่าเป็นอีกอีกวิชาชีพหนึ่งเนาะนะครับที่เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วกันนะครับอ่าครับ
อ๋ออาจารย์อาจารย์หนึ่งอยากจะเป็นอาจารย์พอดีเลยครับ
<laughs> ก็ก็ตอนตอนตอนก็มีก็มีความฝัน
อ๋อ ครับ
อยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เลยก็เลยเหมือนเป็นเป็นอาจารย์ด้วยนะครับแต่ว่า
ครับ แต่แต่เป็นอ่ะเห็นเห็นเขียนไว้ว่าเป็นอาจารย์ของนักศึกษาปริญญาเอกเลยฮะอาจารย์ครับ
ใช่ครับเป็น
โอ้ ครับครับครับ
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวท่านประธานก็จบปริญญาโทพอดี <laughs> นะครับก็อ่าพอดีอ่าก็จะมีนะครับ <coughs> การการเปิดในคณะของที่มอน้องเทพนะครับก็เลยวันนี้นะครับก็ก็ทำหน้าที่อีกอันนึงนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับหนึ่งก็ตั้งใจนะครับทำ เอ โฟร์ เอส นะครับแบบเต็มที่เหมือนกันนะครับแล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าหลายๆคนในวันนี้นะครับอ่าเราเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่หนึ่งบอกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับเรื่องของการโฟกัสนะครับโฟกัส
อืม
เป้าหมายให้ให้ชัดเจนแล้วก็เดินตามระบบท่านประธานนะครับหลายคนอาจจะมองว่าการทำ
อืม
อาร์ วาย อาร์ นะครับ Retire Retire Young Retire Rich เนี่ยนะครับหรือตอนแรกหนึ่งก็
อืม
question ว่าทำไมท่านประธานให้ น้ำหนักนะครับกับตรงนี้มากๆเนาะแต่วันนี้นะครับพอเหมือนเราเนี่ยได้ได้ลงมือทำนะครับได้เริ่มนะครับที่จะที่จะเดินตามท่านประธานสอนแล้วนะครับหนึ่งก็เห็นผลนะครับอ่าและเรามีสิทธิ์เนาะรับ
อืม
การลุ้นนะครับรับรางวัลต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีทีมงานองค์กรที่แน่นแล้วก็มีรายได้ที่ที่ค่อนข้างจะมั่นคงด้วยเนาะนะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับเดินตามระบบนะครับแล้วก็
อืม
วันนี้นะครับหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ภาษาอังกฤษนะครับหรือ
อืม นั่นสิทำไงดี
อ่านะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับวันนี้เรามีเครื่องมือเยอะมากเลยจริงไหมครับท่านประธานนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Google Translate หรือ เอ ไอ ต่างๆนะครับเลยอยากให้ทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวต้องก้าวข้ามความกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีทีมงานหลายคนนะครับเป็น
อืม
คุณแม่ <laughs> นะครับก็อยากทำนะครับแต่ว่าก็ไม่มั่นใจแต่อยากจะบอกนี้ครับว่าวันนี้นะครับเราเห็นเราเห็นหลายๆคนแล้วนะครับ รอบที่แล้วมีพี่ติ๋มมีหลายๆคนนะครับที่มาแชร์เรื่องราวเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็สามารถที่จะเติบโตได้อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จะสามารถที่จะทำให้ทุกๆคนนะครับมีรายได้แบบมั่นคงจริงๆนะครับก็เชื่อมั่นจริงๆนะครับว่า วันนี้นะครับที่หนึ่งเก้าเข้ามาวันนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับ เดินตามระบบนะครับท่านประธานทำระบบออนไลน์แบบนี้ดีนะครับถ้าดีกดเก้าเก้าเก้าเลยยอดเยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมครับมีทั้ง training มีทั้งเรื่องของ เอ ดี ดี นะครับแล้วก็ on ground ด้วยนะครับก็ ตื่นเต้นนะครับอยากจะให้ทุกทุกทุกท่านเนาะนะครับเรามาจับมือนะครับแล้วก็ร่วมกันนะครับทำให้ เอ โฟร์ เอส นะครับเราเติบโตนะครับในระดับสากลยังมีคนไม่รู้จัก เอ โฟร์ เอส อีกจำนวนมากแล้วก็รอโอกาสจาก ทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ท้ายสุดนี้นะครับหนึ่งบอกเลยครับว่า ความฝันของหนึ่งนะครับก็คือการได้เดินทางครับพี่นิ้ง
อืมช่วงช่วงนี้นะครับ
อ่า ใช่ครับเมื่อก่อนอ่าหลายคนก็เคยได้ยินนะครับหนึ่งก็จะเคยเที่ยวแต่เขาใหญ่กะลำตะคองใช่ไหมครับ <laughs> ไปกินปลาเผาแล้วก็กลับ
มันมันมันใกล้เลยฮะนะครับ
มันใกล้ครับแล้วแล้วมันก็ไม่ได้ไปไกลกว่านี้จริงๆนะครับแต่ว่าพอได้มาทำธุรกิจนะครับเครือข่ายเนี่ยนะครับหนึ่งสามารถที่จะตอนนี้นะครับไปมากกว่าสามสิบกว่าประเทศแล้วนะครับแล้วจากนั้นมาก็เป็นคนที่ชอบสะสมตั๋วเครื่องบินนะครับ
<laughs> อืม
สะสม magnet นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นแก้วสตาร์บัค
อ๋อเหรอครับ
เรียบร้อย ใช่ครับไปทุกประเทศตอนนี้เริ่มซื้อแก้วสตาร์บัคมาเก็บไว้นะครับเพื่อเป็นเพื่อเป็น
<laughs>
ความความทรงจำนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับเรามาร่วมสะสมไมล์นะครับเดินทางนะครับไปกับ
อืม
เอ โฟร์ เอส รอบรอบโลกด้วยกันนะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับหนึ่งก็ได้ไปติดที่ภูเก็ตนะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้นะครับก็วางแผนไปเวียดนามผูกกัวก็ไม่เคยไปนะครับ
อืม พวงนะครับ
ต้องบอกว่า เอ โฟร์ เอส อันนี้เอาจากความรู้สึกของของของครอบครัวนะครับที่ได้ไปแรลลี่ด้วยกันมากับท่านประธานเนี่ยเขาจะชมเลยว่า
นะใช่ครับ อืม
ไม่มีที่ไหนนะครับจัดดีเท่า เอ โฟร์ เอส จริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องโรงแรมเรื่องโอ้โหเขาตื่นเต้นมากๆแล้วก็ถามว่า
อืมตื่นเต้น ครับ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมีอีกนะ
อันนี้ใครคุณน้องหรือว่าหรือว่าหรือว่าอ๋อครับ
ทั้งหมดเลยครับทั้งพี่สาวอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็คืออยากจะไปกับท่านประธานนะครับเพราะว่ามีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้เดินทางแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
หนึ่งก็ฝากไว้จริงๆนะครับว่าวันนี้นะครับทุกๆคนเนี่ยสามารถสำเร็จได้เนาะนะครับแต่ ฝากไว้ว่า ถ้าเรานะครับ อยากจะอยากจะเป็นเหมือนใครเนาะนะครับหรือเราอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับเราก็ต้อง
อืม
เดินตามแบบคนนั้นนะครับหรือเราเลือกคบนะครับบางคนแบบไปเจอคนปฏิเสธปฏิเสธหรือเพื่อนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็ท้อไปแล้วนะครับชวนไปห้าเลิกไปหกก็คือตัวเองด้วย
อืม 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 <laughs>
อันนี้นะครับหนึ่งก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับ เขาเรียกว่าเราต้องมี คนที่มี mindset นะครับที่ดีแล้วก็คิดเหมือนกันทำงานร่วมกันนะครับ
อืม
หรือเขาเรียกว่า growth mindset นะครับหรือว่า growth mindset ก็ได้ครับพี่นิ้ง
อ่า growth mindset
<laughs> growth mindset นะครับก็คือให้เขามีนะครับ
mindset
mindset ที่ที่ดีที่เติบโตนะครับแล้วก็เลือกคบกับคนนั้นเช่น upline ของคุณนะครับหรือคนที่คุณคิดว่าเราคุยด้วยแล้วเรามีพลังเรามี เรามีความสุขเราอยากจะก้าวไปข้างหน้านะครับหนึ่งก็ให้พลังไว้นะครับที่อยากจะให้ทุกๆคนนะครับเติบโตกับธุรกิจ เอ โฟร์ เอส อย่างยั่งยืนนะครับก็วันนี้นะครับเชื่อมั่นจริงๆนะครับว่า วันนี้นะครับ วี พี นะครับอยู่ไม่ไกลครับถ้าวันนี้นะครับเรา เดินตามระบบนะครับแล้วก็เชื่อเชื่อมั่นใน upline นะครับแล้วก็ ซี อี โอ นะครับที่ได้วางแผนนะครับ ขอชื่นชมท่านท่านประธานนิดนึงนะครับว่าท่านประธานนะครับเป็น เหมือนเหมือนเหมือนไม่ใช่เจ้าของบริษัทอย่างเดียว <laughs> เป็น upline ด้วยนะครับ
เออ
ครับก็ก็มาช่วยนะครับมา test อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แล้วก็มาเติมพลังนะครับหนึ่งก็อยากจะบอกไปว่าทุกคนโชคดีจริงๆนะครับที่เราได้อยู่กับบริษัท เอ โฟร์ เอส Can Corporation นะครับแล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนเป็น วี พี แน่นอนนะครับคนที่ฟังอยู่ในห้องนี้ตอนนี้นะครับก็มีพลังแล้วก็อยากจะเติบโตไปทั่วโลกนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับหนึ่งเชื่อมั่นว่าวันนี้นะครับหนึ่งเองก็ทำได้นะครับก็วันนี้ประสบความสำเร็จเป็น เอ วี พี นะครับก็อยากจะเติบโตเป็น วี พี นะครับเชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนก็เป็น วี พี แล้วเดี๋ยวเราไปรับเข็มพร้อมกันนะครับ <laughs> วันนี้
ขอบคุณมากครับผม
ใช่ครับ My name is สิบภานะครับ M I M A โฟร์ เอส หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ขอบคุณอาจารย์ด็อกเตอร์หนึ่งด้วยนะครับอ่า
ขอบคุณมากครับ
นอกจากหล่อแล้วยังเก่งด้วยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆนะครับ